สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Frosplay นะครับ สำหรับวันนี้ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนั้นก็ ถ้าใครสังเกตหรือติดตามช่องผมมาที่พยายามดูช่องผมอยู่แทบจะทุกวันว่าผมไม่ลงคลิป พื้นที่ผมเต็ม แต่วันนี้พื้นที่ผมพอมีโอกาสได้อัดคลิป แป๊บนึงนะครับ เกมนี้ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานครับ เยอะ โอ้ใช่ เกมนี้เป็น เออ ถ้าใครยังจำชื่อได้หรือคนที่เข้ามาดูช่องผมใหม่ ผมจะขอบอกว่าเกมนี้เป็น Stickman Party เออ น่าจะใช่นะ เกมที่ผมจะมาเล่นคือ Random กดเข้าไปหนึ่ง player อันนี้เราจะแค่ห้าเกม แล้วก็ปล่อยให้ Random เพราะผมจะคลิปสั้นๆก็พอ เพราะกลัวพื้นที่มันจะเต็มสักก่อน อะไรมีเกมปูเกม โอ้โห เกมแรก Easy ให้หลบหิน Easy Easy เอ้ยเอ้ยเฮ้ย จุย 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 เราต้องชนะนะครับ เราต้องชนะ เย้ ชนะ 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 ถ้า ถ้า ถ้าใครเห็นเสียงผมมันเบาๆนิดนึงก็ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือ กลัวน้ำลายนะจะกระเด็นโดนโทรศัพท์มากเลยครับ อันนี้ผมขอบอกไปเลย อ่า เกมที่สอง เกม อ๋อ ใช่ ให้ยิงใส่กัน เอ้ย เกมนี้เราต้อง ชนะนะครับ เอ้ย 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 ไม่นะ เอา เอา ซวย ซวยแล้วครับ เอา เรียบร้อยต่าง อ่า ไม่เป็นไรอย่างน้อย เราก็ต้องชนะ ผมไม่ได้หมายถึงว่าเกมนี้ เรา เราว่าเราต้องชนะทุกเกม แต่ขอให้ได้คะแนนทุกเกมก็พอครับ นี่คือสิ่งที่เป้าหมายของคลิปนี้ โอ้ไม่นะ สีแดงนำเรา เกมนี้ easy ครับ easy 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 อย่าเบียดเรานะเพื่อน easy เอ้ เอ้ย ไม่นะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ที่สองนะครับ ผมจำได้คือสีแดงแตกก่อนเพื่อนเนาะ สีแดงตุยก่อนเพื่อนเลย แต่ไม่เป็นไร เรานำอยู่แล้ว เอ้า เท่าผมเลย หกกับหก ทำไงล่ะทีเนี้ย โอ้ เกมรถถัง easy easy อ้าว เอ้า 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 โอ้สามนาทีละ พื้นที่จะเต็มก่อนไหมเนี่ย เร็ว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 สีแดงเจ็ดไปแล้ว เอ้ย เก็บ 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 สี่สิบวิ รีบทำ รีบ I put my arm around some โอ้ย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อ่าแดงขอโทษ อึด ฮึด ดูด ตุ้ม เอา ได้นะแดง ได้นะ ฮึด เอา เย้ ชนะ โอ้ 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 คลิปนี้ผมแค่จะลอง เออลองดูก่อนว่า คลิปกับเสียงที่ผมพูดนี้จะตามทันหรือไม่ เพราะถ้าใครสังเกตคลิปกับเสียงผมจะตามไม่ทัน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็พรุ่งนี้ผมจะลงคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Frosplay กันด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจนะครับ บ๊ายบาย